ลุกเร็ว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  เมเจอร์แล้ววะ เออต่อยเลยต่อยเลยต่อยเลยป้อมเอาแยกเหรออย่าแยกดิอย่าแยกอย่าแยกดิ เก็บใบคะแนนก่อน เอาชูมือดีๆอย่าเพิ่งดิ เฮ้ย เฮ้ย กรรมการชูมือไปแล้วเหรอ
ยัง
ฮะ
ยัง
อ้าวมันชูมือแล้วอ่ะ อ้าวสรุปมันยังไงเนี่ยเราฟังกรรมการก่อน โอ้ยโอ้ยต่อย โอ้ยต่อยต่อยดิไอ้ฟางต่อยดิฟางไอ้ฟางต่อยดิ ไอ้ฟางต่อยแล้วฟางเอ้ยเฮ้ยกรรมการเนี่ยช้อนด้วยช้อนด้วยเอาต่อย โอ้ยต่อยอย่างเดียวรถถัง รถถังเร็วเอาแยกดิแยกดิแยกดิเออแยกเลยแยกเลยก่อนแล้วแยกเลยต่อยหมัดนะต่อยหมัดลูกเอา โอ้ยจิ้มเข้าไป เออ เอา เอามาต่อยต่อยเปียงเข้าไปเปียงเข้าไปเอาอย่ามีระวังด้วย เออก่อนแล้วแยกเลยก่อนแล้วแยกเลยเอาเอาโอ้ยโอ้ยโอ้ยตะลุมบอลแล้ว โอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเอาเฮ้ยเอาดิต่อยดิต่อยดิต่อยดิ โอ้ยโอ้ยเฮ้ยกรรมการเลย เฮ้ยกรรมการเสื้อขาวเนี่ย เออพอร้องนี่ มันเอา
เฮ้ยหยุดหยุดหยุดแยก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 ชกชก
เฮ้ย เมื่อการดีๆการดีๆโอ้ย โอ้ย
ไปดิ
โอ้ย เออลุกเร็ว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  ลุกเร็วลุกเร็ว ลุกเร็วลุกเร็ว เมเจอร์แล้ววะ เออต่อยเลยต่อยเลยต่อยเลยป้อมเอาแยกเหรออย่าแยกดิอย่าแยกอย่าแยกดิ ไม่ยอมอ่าแยกหมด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 ดูหนาครับดูหนาดูหนา ดูหน้าก่อนเออดูหน้าก่อนดูหน้าก่อนนี่ดูหน้าก่อนครับเออดูหน้าด้วยนะ ดูหน้าด้วย ชกลมเป็นเปล่า อ่ะดูกันต่อครับยกที่สองเอา ไฟเตอร์
ยกสุดท้ายยกสุดท้าย
อ่ะยกสุดท้ายครับยกสุดท้ายเอา ต่อยเข้าไป เจ้าลุกกันเร็วแยกก่อนแยก แยกก่อนลุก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 เออลุกลุกลุก โอ้ยเอาไปโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ยเมเจอร์ระวังเมเจอร์ระวังโอ้ยบวกเข้าไปบวกเข้าไปบวกเข้าไปเอาบวกเข้าไป
แยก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 
อ่าแยกก่อนแยกก่อนเอาลุยต่ออีกหนึ่งนาทีการดีๆเอาโอ้ยโอ้ยโดนแล้ว โอ้ย เอาอ่ากัดดีๆอีกนิดเดียว อีกนิดเดียวโอ้ยเข้าไป โอ้แยกแยกเอาเร็วเร็วเร็วไปยกเร็ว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 ลุกกันเร็ว เอา ลุยเข้าไปลุยเข้าไป เอาเอาเอาแยกห้ามกอดห้ามกอดต่อยอย่างเดียวห้ามกอด เอาดูกรรมการเอาดูกรรมการ เอาชก เปี้ยงเข้าไปเปี้ยงเข้าไปเปี้ยงเข้าไปเอา เอา
เข่านี่หว่า
เอาแยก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 เอา ดูหน้าด้วยเอาโอ้ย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 ใส่แล้วว่ายน้ำใส่กันแล้วเอาเอาแยกเออกรรมการเออ
แยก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 
เออแยกแยกแยก เอาหายใจยาวๆมาเลยเอามาเลยบอกมาเลยบอกเลยโอ้ยโอ้ย ตีตี
แยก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 
เอาแยกแยกแยกก่อนแยกก่อน
แยกแยก
แยกก่อนแยกก่อน
แยก
แยก โอ้ยแยกดีๆดิวะแยกก่อนแยกก่อนแยกก่อนเอามาเลยบอกดิ มาเลยบอกดิเอาไฟเตอร์บอกมาเลย เอาการมาแล้วไปยังเอาไป เอาเร็วเร็วเอาดิ ตีตีเร็วตีเร็วตีเร็ว เอาเร็วเร็วเร็วไปยกเร็วเร็วเร็วเอาเอาเร็วการดีดิ เอา เหี้ยที มองด้วยมองด้วยดูด้วยเอา
พักพักหมดยก
อ่าหมดยกหมดยกเอารอฟังผลคะแนนครับอ่าหมดยกแล้วหมดยกแล้วหมดยกเอาเก็บใบคะแนนก่อนเก็บใบคะแนนก่อน เอาชูมือดีๆอย่าเพิ่งดิ เฮ้ย เฮ้ยกรรมการมันชูมือไปแล้วเหรอ กรรมการชูมือไปแล้วเหรอ
ยัง
ฮะ
ยัง
อ้าวมันชูมือแล้วอ่ะ อ้าวสรุปมันยังไงเนี่ยเราแพ้เหรอ ฮะ งงไปหมดแล้ว อะไรวะ
เฮ้ยลอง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  เฮ้ยลองลอง
อ่าขอโทษกันขอโทษกันขอโทษกัน
ตอนตอนที่หนูล้มอ่ะ
ขอโทษกันก่อนอ่าก่อนกันก่อนกันอ่านั่งลงนั่งลงคุกเข่าคุกเข่าคุกเข่าก่อนคุกเข่านั่งลงก่อนอ่านั่งลงคุกเข่าอ่ากราบกราบกราบ กราบก่อนกราบกราบ อ่า เป็นภาพที่สวยงาม